เอาแล้วนะพี่โอ๊บเราก็มาอยู่ในเกม Garena FreeFire แล้วนะพี่นะ
เออครับผม
กอบกอบกอบการเปิดคลิป
ผม
โอ้
มา
ไม่ใช่ห้องเก็บเสียงเหมือนบ้านครับ
เราจะ คิดว่าตอนนี้เราจะได้ที่หนึ่งไหมครับผมว่า
ที่หนึ่งอยู่แล้วยังไงก็ที่หนึ่ง
ได้เลย โอ้โหตอน อยู่กับอันดับหนึ่งนี่มันต้องได้ที่หนึ่งอยู่แล้วนะครับ
ใช่ใช่
ก็ต้อง ทำการ เดี๋ยวเราดูรายชื่อก่อน นี่ครับผม มันอยู่ที่หนึ่งได้ไงวะโอ้โหอะไรเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
อืม โอ้ ในตอนนี้นี่เรามาในโหมดดูโอนะครับผม
ดูโอเวอร์ชันลงแรงในจัดอันดับ
อืม
เพื่อไม่เป็นการเสียมาแล้วมาแล้ว
เราจะไปดี
เกาะสวรรค์
มาเลย มันเกิดอะไรขึ้น โอเคมาละ
โอเคครับ
ตอนนี้ผม
คุณโอพาลงเลยครับ
อ๋อให้ผมพาโดดเลยเหรอ
ฉายชายลงเลยลง
อันดับหนึ่งนี่มันต้อง เล่นแบบ safe ครับผม
safe safe ครับ safe safe
เออเรา เดี๋ยวต้องหาที่ลงแบบ นุ่มนวลก่อนอ๋อผมรู้ละไปลงที่อู่เรือดีกว่าครับผม
อู่เรือเหรอ
เดี๋ยวผมจะพาไป ป้าบโดดไป ปุ๊บ
มาได้หมดได้หมดลงมาได้หมดไม่กลัว
นี่ อืม วันนี้ไม่กลัวใครแล้วครับผม
ดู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 เสือคุณโอบดูเสือคุณโอบ
โอ้ดูดิ บนท้องฟ้าก็มีคนอยู่ครับผม
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ
เราจะไหวไหมเนี่ย
โอ้โหตายตาย
คิดว่าเราจะไหวหรือเปล่าครับ
ตายรัวๆตายรัว
เออ
ๆนี่ยังไม่ได้ยิงใครเลยนี่เนี่ยตายแล้วเห็นไหมเนี่ย
ไปตรงนี้ผมว่าเป็นที่ โดดชั้นดีเลย
โอ้กระตุกกระตุกกู
วับ
เอามาเห่าคุณโอบ
ใจเย็นครับผม ตอนนี้เราต้อง ใจเย็นฟาร์มของไปก่อน เพิ่งบวกกับมันนะครับผมผมว่ามันจะน่าจะได้คืนดีแล้ว
โอ้ย ขึ้นไม่ได้โอ้ย กระตุก
<laughs>
อาย
เออ
กระตุก
เฮ้ย
ตอนนี้เราได้ M4 แล้ว นะฮะ
มันหายไปไหนแล้วเนี่ย
เก็บก็
น่าจะอยู่แถวนี้นะครับผมว่า ต้องระวังตัวให้มาก
เออมัน
อือ
เอ้ยเอ้ยเมื่อกี้ได้ยินเสียงคนชักปืน
โอ้
เฮ้ยมันโดดด้วยมันโดดด้วย มาหาคุณโอ๊บก่อน นี่ไงนี่ไง
เค
เออคุณโอ๊บบน
อืม
คุณโอ๊บตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ฆ่ามันคุณโอ๊บ มันโปมันโป เย้
โอ้ครับผม
เอาแล้วพี่โอ๊บเราก็กลับมาอีกครั้งแล้วนะพี่นะ
อ๋อครับผม
เมื่ อกี้พี่โอ๊บหลุดนะ
ก็ ตามกี้ ตามกี้เราอาจเจอโปรได้ครับผม
เออใช่มันทำให้เราหลุดเลยอะ
นี่
โป
มัน โปรแน่นอนเลย100%
โปโป
ไปครับผม ถือว่ามาแบกพวก เด็กกระโปรงครับผม
แบกพวกลูกไก่อะ แบกพวกลูกเจี๊ยบ
อืมใช่ครับผม เอ้ยเฮ้ย
เอ้า
มันโดดเลยว่ะ
มันโดดเลยว่ะมันไม่วางแผนเลยอะพี่โอ๊บ
เฮ้ย
มันลงหอนาฬิกา
เฮ้ยมันโดดโรงงานว่ะเดี๋ยว
โรงงานหรือหอนาฬิกา
แป๊บนึง
ลุยเลยพี่
มันโดดโรงงานเลย โอ้โหมันจะโดดโรงงานเลยว่ะ สงสัยต้องลงโรงงานละ แต่มันจะพุ่งไปโพชิโน
เราทิ้ง
ไปโพชิโนแหละ
เรา เราได้ปืนแล้วเราหนีมันไหมพี่ ได้ปืนแล้วหนีมันเลยไหม
เออเรา ทิ้งมันไว้คนเดียวเลยโอ้โหมีสองคนนี่ว่ะ
มันฆ่าเพื่อนได้เหมือนพับจีไปเนี่ย พี่
นี่มีบอลลูนนะ
มีคาด้วยพี่เล่น
บอลลูนนี่มันจะ drop ของดีๆเยอะนะครับผม
แล้วพี่อยู่ไหนพี่ อ๋อพี่อยู่นู่น
ไปเราจะ โหหาไกลจัง
เดินตามใครมาเดินตามใครมาเนี่ย
ไม่รู้มันเดินตามหลังผมมา
ข้างล่างโกดังนะของเกาะ
เออเขาบอกว่าล่างโกดังมีที่อัพเกาะ
เฮ้ย เฮ้ย
แต่ผมไม่มีเกาะ
เฮ้ยเพื่อนมัน เฮ้ยเพื่อนเราดีว่ะ โอ้โหอะไรเนี่ย
มีเกาะแล้วอัพเลยอะ
ต้องเก็บปืน พวกปืนที่ใช้แบบ
<laughs>
เราไม่มีปืนชาร์จเลยดีกว่าไปหาปืนชาร์จดีกว่า
เอาซองควางไหมพี่
โอ้ ซองควงเหรอ สวยงามเลย มาเดี๋ยวขอ
อ่ะเอาไปพี่
จัดสัก หน่อย แล้วคุณไปเล่นซองควง อ๋อมีกระสุนด้วย โอ้ thank you หลายๆ
อืม
เราจะเล่นเป็นสกาก็แล้วกันครับเปลี่ยน
มันเงียบไปไหมพี่โอ๊บ
อะไรครับ
มันเงียบไปไหมพี่โอ๊บผมว่ามันเงียบไปนะ
เออ มันกลัวอยู่แล้วอะตอนแรกเมืองนี้มันมีคนลงเยอะเออแต่ว่า
ปกติลงมานี่เมกาคิว
เออมันกลัวเราคิวไงมันก็เลย
เออมันกลัวมันกลัวมันรู้ว่าเรามาเออ
หนีไปก่อน ใช่ครับผม
อืม
เอานี่มัน อืม ต้องหา
รู้สึกหน่วง
อะไรครับ
หน่วงหน่วงมากตอนนี้
โอ้ยบอลลูนมาตรงนี้ด้วยโอ้มันรอบอลลูนเลย
เฮ้ยบอลลูนลงหัวเราเลยเว้ย
มันจะลงมาตรงนี้ไง
มาแล้วครับมารับของฟรีแล้วพวกเรา
เฮ้ยเพื่อนวะ
อะไรได้กินว่าเกาะสี่เกาะสี่
เพื่อน เพื่อนมีเกาะ มีเกาะมีอะไรเนี่ย รอบอลลูนมาก่อนครับ
airdrop มีอะไรอะพี่
มันก็มีพวกปืนไก่ไก่ไม่ต้องไปเล่นมันหรอกครับ
อืม
เรารอบอลลูนดีกว่า
กล่องตกใส่หัวตายนี่ฮาเลยนะเนี่ย
อืมมาแล้วครับผม
มาแล
บอลลูน้
ว มันปล่อยมาแล้ว
ปุ๊บก็จะดรอปอะไรมา
วิ่งพวกเราวิ่งพวกเราวิ่งวิ่ง
เฮ้ยมีคนอยู่
เอา
โอชิโนะ
ฮึบ สองควง
เฮ้ยนี่มันไอวอล เปียบ
อึบกระสุนคาไปเอามา
ขอเก็บแล้วกันนะ เฮ้ยมันมีคนอยู่ตรงนี้ครับผมเราต้องระวังตัวแล้ว
เฮ้ย
ไปเราไป ลุยมันดีกว่า
ไล่ด้านมันไปทำอะไรตรงนั้นพี่
ลุยเลยครับผม
แจมแจมเลยไหมพี่แจมเลยไหม เฮ้ยมันวิ่งออกมานู่นนะพี่
จัดการเลย
โอ้กระตุกเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ต้องกลัวมันครับ จัดมาเลย
แตกหนึ่ง
โอ้โหผมเจ็บ
โอ้กระตุกกระตุกพี่ผมตก ไม่มียา สัตว์นี่เออพี่หน้าเลยหน้าเลยตัวเดียว พี่หลังอีกตัวหนึ่งพี่ พี่ช่วยผมหน่อยพี่ เย้ <laughs> มันตัวเดียวไม่มีใครมาช่วยเลย
ผมกำลัง เดี๋ยวแป๊บนึง
พี่สองตีอะพี่
ผมกำลังลง
สองตีเลยพี่ สองตีเลยพี่พี่หนีไปพี่
เฮ้ย
เอาพี่พี่ไหวไหมพี่พี่
เฮ้ยผมคิดว่าจะไม่ไหว อุ้ย เอ๊ะอุ้ย
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์มาเต็ม
โอ้โห
พี่โอ๊บ
อะไรครับ
ทำไมพี่ซับขึ้นไวจังอะพี่
มันก็เออ ผมสงสัยมานานแล้วครับผมเรื่องยังแปลกใจเลยว่ามันขึ้นได้ไงเนี่ย
พี่ปั๊มเปล่าผมยังไม่ขึ้น
ไม่เคยเป็นมาก่อน
ผมยังไม่ขึ้นเท่าพี่เลยนะ
โอ้โห
พี่ปั๊มแน่ๆพี่ ผมว่าพี่ปั๊มแล้วล่ะ
โอ้โห ผมคนดีผมไม่ปั๊มหลุดนะ
อืมใช่แล้ว
อืม
ผมทำก่อนพี่ทำไมผมต้องไอ้ช้ากว่าพี่อะพี่
มันต้องเป็นเพราะ มันต้องเป็นเพราะแจ็คกี้แน่นอน
เออแจ็คกี้เออแจ็คกี้ เออพี่หลังผมมาช่วยแล้วพี่พี่
โอ้ย
พี่พี่ผมมาช่วยแล้วพี่ เออ พี่ผมมาแล้วพี่
เดี๋ยวแป๊บนึง
พี่ผมมาช่วยแล้วพี่
เรา
พี่ชุบแล้ว
นี่
ผมทำไมชุบพี่ไม่ขึ้นล่ะ
วิธีการ โอ้
เออ double kill
ต้นเกมนี่เป็นคนครับผมแต่
อ่อนให้เด็กมันไป
อาจเกมนี่เราจะเกิดเลยนะครับ
อ่อนให้เด็กมันไปก่อนตามไปตามไปเราตามไปครับ อ่า
นั่น
ไหนพี่ผมไม่เห็นเลยพี่
อยู่หลังคาผมหลังคาประมาณมันไม่มีทิศบอก เอาทิศออกทำไมเนี่ย โอ้ เดี๋ยว อยู่ตรงหลังคาผม
ขึ้นหลังคา
แล้วมันโดดลงมาแล้ว
เอาลุมยำมันดิอู้สองตัวเลยพี่
เดี๋ยวผมขอโดดขึ้นหลังคาก่อน
มันขึ้นหลังคาบ้านแอลแล้วพี่ สองตัวเลย
ใช่ผมเห็นแล้ว
มันมาแล้วพี่มันมาแล้ว
นี่มัน
นี่ระยะไกล เอาใครเป็นไรพี่
เฮ้ย เพื่อนเราดาว เฮ้ยเพื่อน เราตายแล้ว
ดาวแค่หนึ่ง
เจอแล้วมันอยู่ในนั้นมันมีปืนโกงกว่าเรา
อู้หลังหลังพี่หลัง มันตัวเดียวมันอยู่หลัง
เฮ้ยหลังไม่เป็นไรหลังมันมาไม่ได้แล้ว
เมื่อกี้มันเปิดตำแหน่งตัวเองอะเออนั่นไง หลังรั้วกำแพงเลยอู้ลูกซองพี่
ระวังด้วยมีลูกซอง เฮ้ยระวัง
ลูกซองพี่
มันอยู่ตรงไหน
มันอยู่หลังกำแพงวงบีบมันตายแล้วพี่ มันโดดมาแล้วพี่หลังพี่หน้าพี่เลยพี่
เฮ้ย
เรียบร้อยมันตายบอก
อ๋อ
ใครเปิดไมค์วะ ใครเปิดไมค์วะ
สวย มันก็เป็นเพราะพวกเราเองครับผมช่วยยื้อชีวิต
อืม ถ้าพระเราไม่ล่อไว้นี่มันไม่ได้คิวหรอกเออ
ใช่ครับผมพูดถูกก็ถูกอีก
เยี่ยมไหมเพื่อนเยี่ยมไหมเพื่อน
อืม
โอ้เยี่ยมเลยครับผม
โอ้อย่าน้องบ้าวสุดยอดไปเลยน้องบ้าว
ใคร เข้าใจครับ
ปิดแม่งเลย
เฮ้ยมันอยู่ข้างๆครับ มันอยู่ข้าง
โอ้ มันยิงไปตัวไหนอะพี่
โอ้คุณอย่าเพิ่งตายนะ
พี่พี่อ้าวพี่
คุณอย่าเพิ่งตายครับผม
มันอยู่หลังต้นมะพร้าวพี่
ไม่ตายเร็วจังเลย โอเคผมรู้แล้ว มันจะเสียชีวิตยังไม่ช้า
ไม่ไหวไม่ไหว
แล้วมันจะยิงคุณทำไม
เสียงดังไป เรียบร้อย
ไปตอนนี้เงียบมากเลยนะครับ
โอเคเงียบสงบไม่มีเสียงใครมารบกวน แต่รู้สึกมันหน่วงหน่วง
ไอ้พวกเด็กพวกนี้
เด็กกระโปง
โอ้อะไรกันเนี่ย
เด็กกระโปงออกคำสั่ง
ไป
เดี๋ยวผมขอเป็นไอดีไอบีบวกเดียวบุกเดียว
เกมค่อนข้างสูสี
มาแล้วลูกผู้ชายพันธุ์ดีฮีโร่ฮีโร่
เฮ้ยมันจะลอยแล้วป่ะ
หลอยหลอยอยู่พี่ เอ้ามันไปไหนหมดอะพี่ผมมาบุกเดี่ยวแล้วนะ ไอบีบุกเดี่ยว
มันคว้างระเบิดขึ้นมาเต็มเลย
มันอยู่ไหนกันวะ อ๋อพี่ผมเห็นมันแล้วพี่
ดาวหนึ่ง อุ้ย
ไอ้ผามพา
สองแล้วครับผมตอนนี้2-2แล้ว
ชุบ
ความหวังก็คือคุณ
หยอ
ลอยระวังเลยครับ
โปะโปะ
สวยครับผม
เอ้า
เฮ้ยมาตั้งไอ้บอม
แตก
สวยครับผมทำมันเลยทำมันได้มีโอกาสเกิดไหมสวยครับโอ้โหอันดับหนึ่งเขาเล่นกันอย่างนี้ครับผม
นี่นี่นี่
ไป ดู
เฮ้ยพี่พี่พี่
โอ้ดูครับ
โอ้ตกใจศพตกใจศพ
ดู งับ
อ่ะแล้วปุ่ม
มันอยู่ข้างบนแน่นอนเลย
ไอ้นี่ผมอยู่ไหนวะ
มันมีหนึ่งคน
โอ้ย
เฮ้ยระวังด้วย
เอื้อ
โอ้โห เพื่อน
Nice shot
ช่วยไว้
Nice shot
ไปตอนนี้เราจะซื้อทางด้าน 8นะครับ แล้วก็เกาะ โอ้เกมค่อนข้างสูสีครับผม
โอเคพี่ศึกชี้ชะตา มึงมาเต้นไก่ย่างอะไรตรงนี้
ดูมันทำอะไรกันเนี่ย
อ่ะ จัดงานจัดงาน ไป
ไปเริ่ม
แล้วผมตั้งค่าอะไรแป๊บมาช่วยแล้วพี่
มันไม่ซื้ออะไรเลยนอกจากระเบิด
โอ้ย
กัน อุ้ยผมตายมันมีสองตัว
เออผมตาย <laughs> ผมกะจะเอาหลังมันนะพี่ ไปยิงพื้น
โอ้โหดูสิ
ผมว่ามันโปรอีกแล้วมั้งพี่
มันน่าจะโปรอ่ะ
เจอแต่โปรโอ้โหสังคม
มันโปร อืม ตอนนี้นะครับผมขอเปิดโปรก่อนเช่าโปรแป๊บหนึ่ง
เช่าโปรครับเติม50
ครับเรียบร้อยสองตัวเลย
สองตัวเลยพี่อยู่บนสองตัวเลย
ดาวหนึ่ง
ช่วยผมหน่อย ช่วยผมด้วย พี่ เฮล
เฮ้ยตอนนี้คุณอยู่ไหนเนี่ย
พี่มันอยู่บนน่ะผมหลบ
ไปช่วยแป๊บ
เกิดอะไรขึ้นนะพี่
ยิงโปรได้ได้ไงเนี่ยอื้อหือ